สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cookie run นะครับ คลิปนี้ครับผมจะมาลองเล่นคอมโบแปลกๆดูบ้างโดยใช้เชอรี่ถังไม้โอ๊กผลัดด้วยกีวีนะครับ แล้วก็จะใช้สมบัติพลังแม่เหล็ก ที่แรงหน่อยแล้วก็เน้นพลังงานลดช้าครับ ก็คือ ขนนกกับกระป๋องเนี่ยจะเน้นดูดนะครับ ส่วนน้ำผักกับกระป๋องก็จะเน้นอึดนะครับ สรุป คอมโบเซตนี้ครับทั้งดูดทั้งอึดนะครับโอ้โหฟังแล้วซีอยู่กิ้วใช่ไหมล่ะไม่เกี่ยวครับคนละเรื่องครับก็มาดูกันดีกว่าครับว่าคอมโบนี้ครับจะเป็นอย่างไรครับจะดีแค่ไหนหรือว่าห่วยครับ ผมจะเน้นเล่นง่ายไงเพราะว่าเชอรี่มันจะปาไอเนี่ย ถ้าเรามีพลังแม่เหล็กเยอะครับเราจะเล่นง่ายกว่าพลังแม่เหล็กน้อยนั่นเองครับ มาดูกันครับว่าจะเจ๋งหรือเปล่าครับ แต่บอกเลยครับว่าเซตนี้ผมไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเพราะว่า เชอรี่ครับตัวสำคัญครับตัวที่ผมไม่ถนัดอย่างแรงครับ มันชอบปลาแบบนี้นะครับแล้วไปทำลายสีขวางครับทำให้ผมนึกว่ามันโดนทำลายอย่างเงี้ยถ้าบางชิ้นนะครับมันไม่โดนทำลายแต่ไปอยู่หลังเยลลี่อย่างเงี้ยทำให้ผมมีโอกาสพลาดชนนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปได้ครับ ต้องโดดถึงแม้จะรู้ว่าโดนทำลายเราก็กระโดดหลบไปดีกว่าครับเราจะเน้น safe นะครับแบบนั้นนะครับแบบที่ผมบอกนะ <coughs> โอ้ย <laughs> ก็คอมโบนี้ครับ ได้คะแนนจากการทำลายทุกเมื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่วิ่งไวไปโดนสี่ขวางหรือว่าเชอรี่ปาระเบิดใส่สี่ขวางแบบนี้ครับ ถ้าสี่ขวางหายไปคือการทำลายนั่นแหละครับ ได้หมดครับผม เนี่ยแม้กระทั่งเก็บผู้ดาวแล้วก็สี่ขวาง แตกละเอียดไปแบบเมื่อกี้เราก็ได้คะแนนจากการทำลายเช่นกัน <coughs> นี่เราจะดูดแรงหน่อยครับผมชอบครับดูดแรงๆครับ มันเก็บเยลลี่ง่ายดี แหมอย่าคิดลึก <laughs> รู้นะคิดอะไรอยู่โอเค ก็อด bonus time ไปตามระเบียบครับขาด B กับ S นะครับ เซ็งบุย มันแหลกมากเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมมันแหลกอ่ะโถ่เอ้ย ผมจะรอดหรือเปล่าคลิปนี้ครับ มาดูกัน ตรงนี้พลังแม่เหล็กเยอะดูดมันเลยครับ หูดาวทั้งนั้นครับผม20 ล้านครับ โอ้โหไม่มีลูกไฟมาแล้วครับกำลังจะบอกกำลังจะบ่นนะครับว่าไม่มีลูกไฟกับแม่เหล็ก โอเคใช้ได้ครับมาชุดเดียวก็เพียงพอแล้วครับพอใจแล้วครับ ได้ขึ้นบนนัทานแน่นอนครับตัวทีด่านต่อไปมีนะครับ ด่านถ้ำสีน้ำเงินครับท้ายด่านมันจะมีคำว่า TIME ครับ เฮ้ยกระตุกนะเนี่ยเมื่อกี้ได้ขึ้นบนนัทามแล้วครับโอเค ก็ถือว่าโอเค ขึ้นอย่างรวดเร็วครับ ขอผู้ดาวน้อยเยอะๆหน่อยเรามีพลังเมฆที่เยอะแบบนี้ถ้ามีผู้ดาวเราจะคุ้มมากครับ เงา3ชิ้นเองครับไม่คุ้มเท่าไหร่ เน้นทำลายครับเดินชนไปเลย ไอ้ย่า เยี่ยมครับ กระตุกบ่อยมากเลยเป็นไรเนี่ยอย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนี้ ไม่เอานะแบบนี้ครับผมกลัวครับ กลัวกระตุกอย่างเดียวเลยครับ31 ล้านนะครับเข้าด่านถ้ำสีน้ำเงิน เราขาดตัวยูครับเพื่อที่จะได้ขึ้น bonus time อีกรอบครับ เพราะว่า TME อ่ะมันมีอยู่ท้ายด่านนี้ครับ 100% ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปครับ หมายถึง TME นะครับ แต่ตัว U เนี่ยน่าจะได้ไม่ยากมั้งครับมันชอบออกตัว U มาให้นะครับ ตรงต้นด่านอะไรอย่างเงี้ย คิดว่านะ ถ้ามันออกแต่เหรียญก็ซวยไปครับ <laughs> กระตุก ตัวยูจงมาตัวยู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  เยี่ยมครับ บอกแล้วครับยูมันชอบออกครับ Bonus time ลูกไฟกับแม่เหล็กเยี่ยมยอดครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้น bonus time ตอนท้ายด่านนี้อีกครั้งหนึ่งครับ <coughs> ถือว่าตานี้ bonus time บ่อยนะครับ เยี่ยมครับเยี่ยม กระตุก เน้นทำลายครับ โอเค 64 ล้านกำลังจะเข้าด่านสุดท้ายแล้วครับผม ขออย่างเดียวครับ อย่ากระตุกครับ ด่านสุดท้ายนี่สำคัญมากๆครับ เฮ้ย กระตุกโถเอ้ย จนได้ครับ โอ้โหเซ็งว่ะ จุดเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ โอ้ โอ้เซ็ง โอเค น้ำผักครับ จะตายแล้วครับ กีวีครับผม เมสเซจมาเตือนอะไรตอนนี้ ต้องอย่างนี้ครับ คะแนนค่อนข้างไม่เยอะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นการทดสอบคอมโบแล้วกันครับ อืม วนรอบครับ ไม่ถึงขวดเลือดแน่เลยครับเนี่ย ชนไปทีนึงครับ เสียดายมากเลย อ้าวขึ้น bonus time ครับผม <coughs> โอ้ย มาช้าไปไหมลูก จะตายอยู่แล้วเนี่ย นั่นไงครับ โอ้ ชนหนึ่งนะครับ 172 ล้าน เซ็งมากเลยครับ ถ้าไม่ตุกก็ไม่ชนแล้ว จุดเดียว รู้เรื่อง แล้วก็มีสิทธิ์ เก็บวิ่งวนด่านเมื่อกี้ วนไปแล้วครับ แต่ว่ามีสิทธิ์เก็บขวดเลือดอีก2ขวดใหญ่ได้อะถ้าไม่ชนนะ นั่นแหละ เซ็งเลยครับ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าค่อนข้างพอใจครับ เพราะว่าชนไปทีหนึ่ง ยังดีครับ เพราะว่ามันกระตุก ค่อนข้างจะไม่ smooth เลยทีเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้ครับ เพื่อนๆน่าจะถูกใจนิดนึง <laughs> ไม่รู้ เพราะว่า พยายามงัดคอมโบแปลกๆมาลองใช้ดูบ้าง โอเคนะครับ แค่นี้แล้วกัน สวัสดีครับผม